ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Meg Haz Car Update วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาพบกับหนึ่งในรถอเนกประสงค์ PPV ที่ถูกจับตามองมากที่สุดแห่งปี นั่นคือ Mitsubishi Pajero Sport สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการยกระดับทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะให้ล้ำสมัยกว่าที่เคย Pajero Sport รุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถลุยตัวจริง และความหรูหราของรถครอบครัวระดับพรีเมียมที่ต้องการความสบายในการเดินทางทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นในเมืองทางหลวงหรือเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก จึงถูกออกแบบให้ตอบโจทย์กลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการทั้งหมดในคันเดียว ทั้งอำนาจความมั่นใจ ความปลอดภัย และความสะดวกสบายที่ยกระดับขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด ดีไซน์ภายนอกของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโฉมครั้งใหญ่ด้วยภาษาออกแบบ Dynamic Shield New Generation ที่ให้ลุคแข็งแกร่งและบึกบึนยิ่งกว่าเดิม ด้านหน้ามาพร้อมไฟหน้า LED Matrix ที่ให้ลำแสงคมชัดและปรับระดับอัตโนมัติ กระจังหน้าโครเมียมรมดำดีไซน์ใหม่เพิ่มความดุดัน กันชนหน้ามีการเล่นเส้นสายแบบ สาม มิติพร้อมไฟ daylight แนวตั้งที่ยาวขึ้นทำให้รถดูทรงพลังตั้งแต่แรกเห็น ฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้สูงและมีสันนูนเพิ่มความดุดัน ด้านข้างมีซุ้มล้อขนาดใหญ่ขึ้น ส่วนล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด ยี่สิบ นิ้วเพิ่มความหรูแบบรถ เอส ยู วี ระดับสูงท้ายรถใช้ไฟท้าย LED ทรงคมที่ถูกดีไซน์ให้ดูสั้นขึ้นจากรุ่นก่อน ให้ภาพรวมที่ลงตัวและพรีเมียมขึ้นมาก ภายในห้องโดยสารของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ถูกปรับใหม่ทั้งหมดเพื่อให้หรูหราทันสมัยยิ่งกว่าเดิม เริ่มจากคอนโซลกลางดีไซน์ใหม่ที่ใช้วัสดุ soft touch แอร์ละลายไม้พรีเมียมแบบเดียวกับรถยุโรประดับสูงเบาะนั่งใช้หนัง Nappa แท้ให้สัมผัสนุ่มสบายพร้อมระบบปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง Mitsubishi Voice Pro ที่เข้าใจภาษาได้แม่นยำกว่าเดิม บนแผงหน้าปัดเป็นจอ Full Digital ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วให้แสดงผลการขับขี่แบบละเอียดรวมถึงข้อมูลระบบขับเคลื่อน ซี ดับเบิลยู ดี ที่สำคัญสำหรับสายลุย ห้องโดยสารของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังให้พื้นที่กว้างขวางกว่าเดิมโดยเฉพาะแถว สอง และแถว สาม เบาะแถว สอง รองรับการเอนและเลื่อนหน้าหลังได้มากขึ้นเพื่อให้เหมาะกับผู้โดยสารทุกสรีระ ขณะที่แถว สาม ได้รับการปรับปรุงให้มีที่วางขากว้างขึ้นและพนักพิงสูงขึ้นเพื่อรองรับผู้ใหญ่ได้ดีขึ้น ช่องแอร์พรีเมียม surround มีให้ครบทั้ง สาม แถวเพิ่มระบบฟอกอากาศ Nano X ช่วยกำจัดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และเชื้อโรคในอากาศนอกจากนี้ยังติดตั้ง Ambient Light สร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร หกสิบสี่ สีปรับได้ตามอารมณ์ของผู้โดยสาร ในด้านสมรรถนะ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงวางใจได้ด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบรุ่นใหม่ที่ให้พลังสูงขึ้นเป็น สองร้อยสิบ แรงม้าแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ขับเคลื่อนผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ถูกปรับเซตให้ตอบสนองไวขึ้น การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจแม้จะบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันก็ยังรู้สึกถึงพลังที่เหลือเฟือ นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี ที่ช่วยลดอาการรอรอบเพิ่มแรงบิดช่วงออกตัวและทำให้การขับในเมืองประหยัดขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์โดยระบบจะเก็บพลังงานตอนเบรกเพื่อนำกลับมาใช้ใหม่ในการเร่งความเร็ว ระบบขับเคลื่อน สี่ ดับเบิลยู ดี ของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ใช้เทคโนโลยี Super Select สี่ ดับเบิลยู ดี ไอ ไอ รุ่นล่าสุดที่สามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ถึง เจ็ด รูปแบบได้แก่ Eco Normal Sport Gravel Mud Snow Sand และ Rock แต่ละโหมดปรับการกระจายแรงบิดระบบควบคุมล้อและเกียร์ให้เหมาะกับสภาพถนนที่แตกต่างกัน ระบบนี้ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและสมรรถนะสูงในทุกประเทศทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียและตะวันออกกลางที่ต้องเจอสภาพถนนโหด Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังคงคือหนึ่งใน พี พี วี ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปีนเขาลุยโคลนและวิ่งในทะเลทรายได้ดีที่สุด ช่วงล่างของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ได้รับการปรับโครงสร้างใหม่เพื่อให้ทั้งนุ่มและเกาะมากขึ้น ด้านหน้าเป็นแบบ double wishbone พร้อมคอยล์สปริงแบบปรับจูนใหม่ ด้านหลังใช้แหนบซ้อนแบบ Heavy Duty ที่รีดแรงกระแทกได้ดีขึ้นเหมาะทั้งการใช้งานบนถนนในเมือง และการลุยหนักบนภูเขาหรือเส้นทางที่เต็มไปด้วยหลุมบ่อ ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยลดอาการโยนตัวเมื่อเข้าโค้ง และเพิ่มความมั่นใจเมื่อวิ่งที่ความเร็วสูง ทำให้ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก กลายเป็นรถที่ขับสนุกขึ้นกว่าทุกรุ่นที่ผ่านมา ด้านความปลอดภัย Pajero Sport สองพันยี่สิบหก มาพร้อมระบบ Advanced Driver Assist สามจุดศูนย์ ที่อัปเดตใหม่ครบทุกฟังก์ชันเช่น ระบบเตือนชนด้านหน้าแบบฉุกเฉินพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ Stop and Go ระบบช่วยประคองรถในเลน ระบบเตือนมุมอับสายตา ระบบช่วยเบรกที่ทางแยก ระบบตรวจจับรถขับผ่านขณะถอยและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเวอร์ชันใหม่ที่ภาพคมขึ้นมาก นอกจากนี้ยังเพิ่มระบบจอดอัตโนมัติที่สามารถจอดในที่แคบได้อย่างแม่นยำ ภายในรถยังติดตั้งถุงลมนิรภัย สิบ จุดพร้อมโครงสร้างตัวถังเสริมเหล็กพิเศษ Mitsubishi Rise ที่ช่วยดูดซับแรงกระแทกเมื่อตัวรถได้รับอุบัติเหตุ โครงสร้างนี้มีความแข็งแรงมากแต่ยังมีน้ำหนักเบา ทำให้เพิ่มความปลอดภัยโดยไม่ลดทอนสมรรถนะ ประตูทุกบานเสริมคานกันกระแทกและฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้ยุบตัวเพื่อป้องกันการบาดเจ็บของคนเดินถนน ในด้านเทคโนโลยี Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยกระดับให้ทันสมัยสุดด้วยระบบ Mitsubishi Smart Link ที่เชื่อมต่อมือถือได้หลายเครื่องพร้อมกัน ระบบ โอ ที เอ อัปเดต อัปเดตซอฟต์แวร์แบบไร้สาย และ Mitsubishi Digital Key ที่สามารถเปิดรถสตาร์ทรถหรือแชร์กุญแจดิจิทัลให้คนอื่นได้ผ่านแอปพลิเคชัน มีระบบตรวจสอบสถานะรถแบบเรียลไทม์เช่นระดับน้ำมันลมยางตำแหน่งรถและประวัติการขับขี่ การเก็บเสียงในห้องโดยสารเป็นอีกจุดเด่นของ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก โดยมีการเพิ่มฉนวนกันเสียงรอบตัวรถ ตั้งแต่พื้นรถผนังห้องเครื่องซุ้มล้อไปจนถึงกระจกหน้าต่างแบบ acoustic glass ทำให้การเดินทางบนถนนหยาบหรือถนนลูกรังรู้สึกเงียบขึ้นกว่าเดิม อีกทั้งเมื่อขับบนทางไกลเสียงลมที่เคยได้ยินจะถูกลดลงอย่างมาก ทำให้ผู้โดยสารสามารถพักผ่อนได้ยาวๆแบบรถหรูระดับยุโรป นอกจากนี้ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก ยังให้สมรรถนะการลากจูงที่สูงขึ้น โดยสามารถลากพ่วงได้สูงสุดถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัมเหมาะสำหรับคนที่ชอบลากเรือเจ็ตสกีหรือคาราวานท่องเที่ยวระบบควบคุมเสถียรภาพขณะลากจูง Trailer Sway Control ถูกปรับให้ฉลาดขึ้นลดโอกาสที่พ่วงจะส่ายเมื่อใช้ความเร็วสูง ท้ายที่สุด Pajero Sport สองพันยี่สิบหก คือรถ PPV ที่ได้รับการพัฒนาให้ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ความหรูหราสมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัยถือเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งคนเมือง ครอบครัวและผู้ที่ชื่นชอบการผจญภัยในคันเดียว เป็นรถที่พร้อมสำหรับการใช้งานหนักทุกรูปแบบและยังให้ความสบายระดับรถหรู ทำให้ Pajero Sport สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่แข็งแกร่งที่สุดในตลาด PPV ปีนี้